สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่สองเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับเมื่อเช้านี้ในช่วงเวลา สิบโมงสามสิบนาทีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองโมโนวาใกล้ๆกับหมู่บ้านมังนะครับ ดักซุ่มโจมตีรถบัสทหารมินองไลน์นะครับที่ปลอมตัวเป็นพี่น้องชาวบ้านประมาณสามสิบกว่านายนะครับที่นั่งรถมาในพื้นที่จากเมืองมันเตเลียเพื่อจะเข้ามาในพื้นที่เมืองโมโนวานะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่น วางทุ่นระเบิดไว้ในช่วงเวลา สิบโมงสามสิบนาทีนะครับหลังจากนั้นรถบัสทหารมินองไลน์เข้ามาถึงที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนจุดชนวนระเบิดทำให้ทหารมินองไลน์ที่นั่งมาในรถประมาณสามสิบนายบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปกี่นายนะครับแต่ก็มีรถโรงพยาบาลมารับผู้บาดเจ็บที่อยู่ในรถบัสอย่างเลี่ยงด่วนนะครับในพื้นที่เมืองโมโนวานะครับทางใต้ของเมืองมันเตเลียทหารมินองไลน์นั่งรถบัสเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อจะหลอกตากลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับอาจจะให้น้องเขาคิดว่าเป็นรถพี่น้องประชาชนที่นั่งเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่สุดท้ายเป็นทหารมินองไลน์ประมาณสามสิบกันนายนะครับที่จะเข้าไปยังพื้นที่เมืองโมโนวาผ่านไปยังหมู่บ้านมังนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ มีกันเกือบหกสิบกันนายนะครับที่ดักซุ่มโจมตีอยู่ในรถนะครับ ทหารมินองไลน์ทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะเข้าไปกวาดล้างกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับเมื่อเช้านี้ในพื้นที่เมืองโมโนวามีการปะทะกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่ด้วยกันครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนเข้าโจมตีสถานีตำรวจที่มาตั้งอยู่ในเมืองโมโนวานะครับในพื้นที่นี้ในช่วงเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้โดรนโยนระเบิดลงใส่ประมาณสองลูกนะครับทำให้ตำรวจมินองไลน์ที่นั่งอยู่ในสถานีเสียชีวิตไปสองนายแล้วบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันครับแต่พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อาจจะถูกลูกหลงไปด้วยนะครับได้รับบาดเจ็บไปสองคนเช่นกันทหารมินองไลน์ที่เข้ามาอยู่ในเมืองโมโนวานี้เสริมกองกำลังเข้ามาจากเรือทางแม่น้ำอิราวดีนะครับแต่ทหารมินองไลน์เอาอาหารการกินข้าวสารน้ำมันอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะเข้าไปยังภาคสกายก็ผ่านไปทางเดียวกันนะครับไปดังเมืองโมโนวาทางแม่น้ำอิราวดีเพื่อจะเข้าไปยังภาคสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตมะเกียวนะครับทางตะวันออกของภาคสกายกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นนะครับได้รายงานว่ามีการเข้าโจมตีทหารมินออนไลน์ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้วันที่สองมีการโจมตีกันอย่างหนักนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ เข้าโจมตี มีรถขบวนเกือบสี่สิบกว่าคันนะครับแต่ทหารเกือบแปดสิบกว่านายแล้วมีรถหุ้มเกราะเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนร่วมกันหลายกลุ่มหลายฝ่ายนะครับกลุ่ม YDF หรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับหลายกลุ่มด้วยกันร่วมมือกันเข้าโจมตีทหารมินออนไลน์อย่างหนักนะครับรถขบวนทหารมินออนไลน์ผ่านมายังเมืองมาเกลนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนวางทุ่นระเบิดเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้ทหารมินออนไลน์บาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากนะครับไม่ต่ำกว่าสิบนายด้วยกันครับที่ทหารมินออนไลน์เสียชีวิตที่นั่งมาในรถนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนวางทุ่นระเบิดนะครับหลังจากนั้นมีระเบิดเกิดขึ้นกลุ่มน้องๆเขาก็ยิงปืนใหญ่เข้าถล่มใส่พวกมินออนไลน์นะครับน้องๆเยาวชนผลิตอาวุธปืนขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับมีทั้ง อาร์ พี จี ปืนใหญ่ปืนเล็กปืนน้อยนะครับเข้าโจมตีอย่างหนักตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันนี้นะครับก็ยังยินเสียงปืนเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทหารมินออนไลน์ก็ใช้รถหุ้มเกราะยิงตอบโต้นะครับแล้วใช้ปืนใหญ่ยิงไปใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับทำให้ไฟไหม้เกิดขึ้นหลายหมู่บ้านด้วยกันครับกลุ่มน้องๆเยาวชนอยู่แต่ในป่านะครับไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแต่ทหารมินออนไลน์ไม่มีทางเลือกนะครับยิงปืนใหญ่เข้าไปใส่หมู่บ้านพี่น้องประชาชนแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นประมาณสองนายนะครับแล้วรับบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เก้าโมงของวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับจนถึงป่านี้ก็มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับทหารมินออนไลน์เสริมกองกำลังเข้ามากันจำนวนมากนะครับเพื่อจะเข้าโจมตีกลุ่ม วาย แอล เอ หรือกลุ่ม YDF หรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับสามกลุ่มร่วมมือกันที่อยู่ในพื้นที่ทหารมินออนไลน์อาจจะสู้ไม่ไหวนะครับแต่เสียชีวิตไปสิบนายด้วยกันสองวันที่ผ่านมานะครับในพื้นที่เขตมาเกล มีการร้อนแรงกันเกิดขึ้นอีกครั้งนึงครับเมื่อเดือนที่แล้วทหารมินออนไลน์มาเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับพี่น้องในพื้นที่เขตมาเกลนะครับทางตะวันออกของภาคสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองปูเลนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ กองพันที่หนึ่งนะครับเมื่อเช้านี้เข้าโจมตีกลุ่มพยอซอตีนะครับที่เป็นลูกน้องทหารมินออนไลน์ที่อยู่ในพื้นที่นะครับอาจจะเป็นทหารอาสาสมัครนะครับที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของทหารมินออนไลน์นะครับมีน้องๆเยาวชนเข้าโจมตีทำให้กลุ่มพยูซอตินเสียชีวิตไปห้านายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ อาร์ พี จี ที่ผลิตขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับยิงเข้าโจมตีประมาณห้านัดนะครับทำให้กลุ่มพยูชอติน ที่เป็นลูกน้องทหารมินอลายเสียชีวิตไปห้านายนะครับแล้วบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันที่มาตั้งฐานอยู่ใกล้ๆกับเมืองปูเลนะครับกลุ่มพยูชอตินที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆอาจจะรู้เส้นทางกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับก็เป็นทหารอาสาสมัครนะครับก็เป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับที่กลัวทหารมินอลาย ก็เลยไปเป็นทหารแนวหน้าพวกมินอลายที่อยู่ในพื้นที่นะครับกลุ่มพยูซอตินมีกันจำนวนมากเช่นกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็นทหารพม่านะครับนี่ก็เป็นอาสาสมัครที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆแต่กลุ่มปกป้องประชาชนรู้นะครับว่ากลุ่มพยูชอตินพยายามจะแนะนำทหารมินอลายที่เข้ามาในพื้นที่ต่างๆนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ อาร์ พี จี เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองปูเลทางใต้ของภาคสกายนะครับในพื้นที่ภาคสกายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายเมืองด้วยกันครับทำให้ทหารมินอลายเสียชีวิตเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับทหารมินอลายก็ยังเสริมกองกำลังเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สงค่า
နေခဲ့ကိုမေကျွန်တော်လည်းမရဘူးဒီလိုလေးအိမ်ထဲထွက်တူကအဲ့ဒီဖုန်းကြောင်းအပေါက်ဝင်အိမ်ထဲထွက်တူကအဲ့နောက်ပြန်ပြန်ကောက်ချက်ပြောလို့မရတော့ဘူးပြန်တော့နေခဲ့။